ดีทุกคนวันนี้เฮาสี่ไปเบิง่งเพื่อว่าฝันบ่สบายอยู่ห้องมอเนาะเป็นจังได๋เฮาไปเบิง่งเพิ่นเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ห้องมอเนาะโ okay, อเคลุตซิโกก็ลองไปยีนซุงบิดอยู่ไม่ไรสุดว่ากันอยู่ห้องนั้นครัซ้ำหล่อไปคิดเอาเลยเดี๋ยวไปเจออยู่เพื่นเนาะตอนนี้เฮาก็ฮอดห้องมอวิทีหอยเนาะ เดี๋ยวล้างมือก่อนคอ้องผ่าสามกนะผ่านสามหปกติ

ຫມໍ້ຮອດຫ້ອງຫມໍ້ເວທີຫມໍ້ເນາະຕອນນີ້ເຮົາກໍາລັງເຂົ້າໄປແຍມຂອງແຍມເພິ່ນເນາະວ່າອາການຂອງເພິນປັນຈງດດຽວພເຮົາຊິເຂົາໄປຕອາກັນກມເຄື່ອງກມຂອງໃນນໍາດືມ Okay. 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 เียวกลับคืนหน่อพว่าห้้าไปอยู่เมื่อกี้ี่ตึกภายในอันนี้มันมเม้นไปจะตึกมันอยู่กับตึกภายนอกคนนอกพระว่าติดกับแคมคองเดี๋ยวพอเี้า <c oughs> ดช่ห okay, okay, ้องด้ปริมาณห้องหมอกแขงแขงสวนนค์เขตเนาะเมนว่าห้องนี่วนี่นนะใหูนี่หมูลเมืนวนี่ปไปีู่ปีนึง โอเคตอนนี้เรามาหอดคือสีคือสีหอดปุ่นลา,ายเลยเนาะโอเคมาหอดแลับ

အရာာကက့ကနကေေိ

กินเลยยมเอายำเอามากรแล้วแล้วเนาะแบบว่าไงคือตรงผ่าตัดเมนบาด์ดยนนี้ค <Okay. S 2> โอเคเอามาหอดุณเพิ่งทีหอยนอเนาะก็เฮาสีซอยขายยาเพื่อนเนาะเอ้าเพื่อนเนซอยข่ายาย,ายาขายยังก็ได้ละไม่ยังม่ทันน่ะเอาซอยข้าวผัาตัด บึงคนคือสิแข่งแห่งบันชีเป็นเป็นบาทเดียวถ้าเขาเนี่ยเจ็บเป็นฟรีะอะไรยังบุเป็นยังโอเคจ้ะจะหน่อยพื่อเขาสิกลับ